อีกหนึ่งเกมที่ผมเล่นจบแล้ว เลยอยากแชร์ให้ได้ลองเล่นกัน กับเกมที่มีชื่อว่า Coffee Caravan เกมเล่นสบายๆ ถ้าอยากลองเปิดร้านคาเฟ่ดูสักร้าน งั้นลองมาเปิดร้านในเกมดูก่อนไหมครับ เกมนี้เราจะรับบทเป็นเจ้าของร้านคาเฟ่ อืม น่าจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็จะได้ฝึกเรื่องของการจัดการ ฝึกเรื่องความจำ ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็การประยุกต์ใช้ได้ดีเลยนะ ก่อนเล่นเกมเนี่ยจะมีระบบสอนให้อยู่แล้วครับว่าต้องทำอะไรบ้าง เมนูน้ำแก้วนี้ต้องใช้ส่วนผสมอะไร ใช้เครื่องมือไหน ถึงจะได้ไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลอยู่ ระบบนี้สามารถสอนให้เข้าใจได้ง่ายๆ ไม่ต้องกลัวเลยครับ เลือกโหมดได้ด้วยนะ ถ้าอยากจะนอนเล่นสบายชิลๆ ก็สามารถเลือกโหมด cozy ได้เลย ผมชอบตรงที่เกมจะมีทางเดินให้เราเลือกเองได้ด้วยนะ ก่อนเปิดร้านเนี่ยก็สามารถจัดการได้ว่า เอ๊ะ เราจะวางร้านแบบไหนดี เครื่องมือนี้วางตรงนี้ เครื่องมือหนึ่งวางอันนี้จะได้ใกล้ๆกัน ก็ลองจัดการได้เลยสบายเลยครับ อ่ะ ได้เวลาเปิดร้านแล้วล่ะครับ วันแรกของเรา ถ้าเทียบในชีวิตจริงเราคงจะซีเรียสเรื่องลูกค้าเนาะ แต่ในเกมเนี่ยมีลูกค้ามาร้านของเราแน่นอนไม่ต้องกังวลเลยฮะ ในเกมเนี่ยกลัวแค่ว่าทำไม่ผิดสูตร เสิร์ฟให้ตรงกับที่ลูกค้าอยากได้ แล้วก็เสิร์ฟให้ทันก็พอครับ เอาเงินที่ได้มาไปซื้อสูตรน้ำใหม่แก้วใหม่ หรือว่าจะอัปเกรดอุปกรณ์ให้ดีขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อร้านของเรา หรือจะเลือกเป็นของประดับก็จะมีต้นไม้ แต่ละอย่างก็จะมีบัฟพิเศษให้กับเรา หรือจะให้กับลูกค้าของเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็เลือกตามที่เราอยากได้เนาะ เมนูมีเยอะมากนะครับ แต่ละเมนูก็จะมีวิธีการทำที่ไม่เหมือนกัน เราสามารถที่จะลองทำเมนูนั้นก่อนจะเปิดร้านจริงได้ด้วยล่ะครับ ด่านสุดท้ายเหมือนเป็นด่านสอบเลยครับ จะมีบอสให้เราได้ลุ้นมากกว่าเดิม ทดสอบฝีมือของเราสักหน่อย มาเตรียมตัวกันเลยครับผม อืม ทำกาแฟรอเลยครับ ยังไงลูกค้าก็สั่งกาแฟอยู่แล้วแน่ๆนะฮะ ตอนนี้เรามีสองโต๊ะแล้วนะครับ มาแล้ว กาแฟเย็นครับ มาเลยครับ คุณลูกค้า กาแฟเย็นอีกแก้วหนึ่ง เอาแก้วเก่าไปล้างก่อน วันนี้จะเป็นวันที่ลูกค้าจะเยอะกว่าปกติด้วยนะครับ อ้าว มาเสิร์ฟแล้วครับ มาไม่หยุดไม่หย่อนกันเลย ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้ก็น่าจะดีมากเลยเนาะ อย่าลืมล้างแก้วด้วยนะครับ โอ้ หมดแล้วต้องทำใหม่ น้ำกาแฟ กาแฟเย็นอีกหนึ่งแก้วครับ กาแฟ โอเค กาแฟเย็น ก็สามารถที่จะเตรียมวัตถุดิบก่อนได้เลยนะ นี่ก็กาแฟเย็นนะ ช่วงหลังๆจะมีตัวบอสเนี่ยเข้ามาสั่งแล้วนะครับ ยังไม่มาตอนนี้เราสบายๆ โอ้ โอเคครับ กาแฟหนึ่งแก้ว หมดอีกแล้วใส่น้ำ ใส่กาแฟ ล้าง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  เชิญครับ กาแฟเย็นแก้วหนึ่งได้เลยครับ ลูกค้าท่านนี้ กาแฟธรรมดา โอเคครับ กาแฟร้อน โอ้ มาแล้วครับ คุณผู้ชม นี่แหละบอส ก็จะสั่งเยอะหน่อยกาแฟก่อนเลยครับ กาแฟเย็นครับผม อ่ะ กาแฟธรรมดาเนาะ ด่านบอสเนี่ยก็จะเห็นว่ามีลูกน้องหรือว่าบอดี้การ์ดตามติดเลยนะครับ แล้วก็จะมีมงกุฎที่หัวด้วยบ่งบอกว่านี่แหละคือบอสของด่าน ซึ่งความพิเศษของตัวละครหรือลูกค้าคนนี้เนี่ยก็คือจะสั่งหลายเมนูหน่อยนะครับ โอ้ โต๊ะไม่พอแล้วครับ ใจเย็นนะครับคุณลูกค้า ล้างล้างล้าง โอเคครับ กาแฟเย็น โดยรวมเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะได้ลองไปเล่นกันดู ถ้าเพื่อนๆได้ลองเล่นแล้ว คิดว่าเมนูแก้วไหนยากที่สุด ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เอาละ ถึงเวลาปิดร้านกาแฟของผมแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เอ๊ะ จะเอาเกมไหนมาเล่นดีนะ